การประชุมคณะกรรมการพิเศษที่จะเกิดขึ้นวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้ค่ะเราได้รับเอกสารมาเป็นเอกสาร เหมือนกับเป็นหลักฐานสำคัญนะที่จะบอกอยู่ในนั้นนะคะเป็นผลการสืบสวนของ ดี เอส ไอ ที่ส่งไปให้กับกกต.เพื่ออะไรเพื่อจะแจ้งแจ้งว่าการสืบสวนที่ได้ทำมาตลอดของผมตลอดหลายเดือนของ ดี เอส ไอ และกกต.เนี่ยขอทราบรายละเอียดที่ได้จากการทำงานของ ดี เอส ไอ มันคืออะไรบ้างนะคะลงในรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมหลักฐานที่ว่านี้คือหนังสือของ ดี เอส ไอ ส่งไปถึงประธานกกต.นี่นะบนหน้าจอตัวนี้นะคะ เราสรุปหลักฐานที่ได้จากการทำงานของ ดี เอส ไอ เกี่ยวกับโพยฮั้วสวมันเป็นดังต่อไปนี้ค่ะคำร้องที่ ดี เอส ไอ รับสอบเนี่ยมีทั้งหมดสามคำร้องด้วยกันคำร้องที่หนึ่งนะคะเป็นของพลตำรวจตรีออ่างท่านหนึ่งร้องเรื่องของการคัดเลือกสวที่ปทุมธานีบอกว่าให้ไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมคำร้องที่สองเป็นของบุคคลที่ขึ้นต้นด้วยพอสำเภาร้องให้ตรวจสอบการเลือกสวทั้งระดับอำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศด้วยเหตุผลที่ว่าพบข้อพิรุธในกระบวนการคัดเลือก มีคำร้องที่สามเป็นของคนที่ขึ้นต้นชื่อว่าทอทหารนายทอทหารคนนี้ร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้ารับการคัดเลือกสายขอไข่กลุ่มที่หนึ่งแล้วก็กลุ่มที่สิบแปดค่ะจากนั้น ดี เอส ไอ ก็แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนแล้วก็เริ่มดำเนินการสืบสวนตามแนวทางที่เขาวางเอาไว้เลยมันคืออะไรบ้างมันคือการบันทึกถ้อยคำพยานบุคคลการตรวจพิสูจน์หลักฐานพยานหลักฐานทางดิจิทัลการตรวจสถานที่เกิดเหตุสถานที่จัดฮั้วสวการตรวจสอบพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารเกี่ยวกับโพยฮั้วสวการตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการฮั้วสวค่ะแล้วข้อมูลหลักฐานที่ได้ฟังสรุปให้ดีๆสรุปว่ามีขบวนการในรูปแบบคณะบุคคลจัดตั้งเครือข่ายขบวนการซึ่งปกปิดวิธีการมีวัตถุประสงค์เพื่อฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสว มีการวางแผนแบบสลับซับซ้อนด้วยนะคะเพื่อที่จะคัดเลือกเฉพาะคนในกลุ่มขบวนการหมายความว่าแบบนี้ค่ะอันดับแรกขบวนการเนี่ยเขาจัดการให้มีผู้สมัครสวในระดับอำเภอก่อนนะสมัครกลุ่มละห้าคนรวมแล้วก็คือหนึ่งร้อยคนจำนวนเก้าร้อยยี่สิบแปดอำเภอหลักเกณฑ์เข้ารอบเนี่ยก็คือเลือกได้ห้าคนใช่ไหมก็จะทำให้บางจังหวัดเนี่ยมีผู้สมัครจำนวนเยอะมาก สอง มีค่าตอบแทนด้วยระดับอำเภอเนี่ย ห้าพัน บาทจังหวัด หมื่น บาทถ้าประเทศ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน เลยค่ะทีนี้ลำดับถัดมาถ้าได้สวมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนก็จะได้เพิ่มอีกแสนบาทหมายความว่าเราตีความเองนะว่าน่าจะเป็นเออโบนัสไหมพอผลออกมาเข้าเป้าเอาไปเลยโบนัสคนละแสนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ย้ำว่านี่คือเอกสารที่ ดี เอส ไอ แจ้งไปที่ประธานกกต.นะ
ใช่ค่ะ
ว่าสอบสวนและพบอะไรบ้าง
เจอแบบนี้นะ
ไม่ใช่ แค่ข้อกล่าวหาของบรรดาสวสำรองหรือคนที่อาจจะสอบตกซึ่งเขาเขาเสียประโยชน์
อืม ค่ะ
เวลาเขากล่าวหาอันนั้นมองได้ว่าเออ
อืม
มันอาจจะมีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักแต่เนี่ยคือกระบวนการที่ทางทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ เขาดำเนินการสอบสวนแล้วพบดังนี้ก็เลยเรียนแจ้งไปที่ประธานกกต
พบเลย ค่ะ
ดี เอส ไอ บรรยายต่อครับอันนี้จะเป็นไทม์ไลน์ในช่วงไคลแม็กซ์แหละ วันที่ สิบหก มิถุนายนปี หกเจ็ด หลังจากผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดขบวนการได้นัดหมายผู้สมัครที่เข้ารอบระดับประเทศไปจัดทำโพยฮั้วที่อยุธยาปทุมธานีและนครนายก
อืม
จากนั้น ยี่สิบสี่ มิถุนายนปี หกเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกามีการจ่ายเงินสดเป็นมัดจำจำนวน สองหมื่น บาทส่วนที่เหลือได้รับภายหลังจากกกตรับรองผลแล้ว โพยฮั้วสวมีหมายเลขจำนวนสองชุดกลุ่มละเจ็ดคนรวมหนึ่งร้อยสี่สิบคนการเลือกระดับประเทศขบวนการจัดตั้งมีผู้สมัครของตน หนึ่งพันสองร้อย คน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี หกเจ็ด เวลาตีห้าขบวนการได้แจกเสื้อสีเหลืองให้กับผู้สมัครสวระดับประเทศมีการจัดหารถตู้ไปส่งผู้สมัครในขบวนการที่เมืองทองธานีทั้งรอบเช้ารอบไขว้ผลออกมาตามโพยโพยฮั้วสวจำนวนสองชุดกลุ่มละเจ็ดคนเนี่ยครับเป็นผู้ได้รับเลือกสว หนึ่งร้อยสามสิบแปดคนและอยู่ในลำดับสำรองสองคน
ค่ะ
คือพลาดไปนิดเดียวเท่านั้นน่ะ
เออ เนาะจริง
ที่เหลือเข้าบทหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน ดี เอส ไอ เห็นว่าการกระทำทั้งหมดนี้ครับเข้าข่ายความผิดดังนี้ หนึ่ง พรบการได้มาซึ่งสวสอง ประมวลกฎหมายอาญาตามมาตราสองร้อยเก้าอันนี้ความผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจร ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกวงเล็บสามกระทำการใดๆเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินแล้วก็พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ดี เอส ไอ บอกว่าขบวนการเหล่านี้เป้าหมายคือมุ่งหวังให้ได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัติโดยวิธีการคือวางแผนตั้งแต่ก่อนเริ่มกระบวนการเลือกระหว่างการคัดเลือกและหลังจากคัดเลือกเสร็จแล้วมีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมมีการแบ่งแยกหน้าที่มีฝ่าย ไอ ที เตรียมโปรแกรมคำนวณการลงคะแนนออกเป็นโพยฮั้วเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามจำนวนสวที่ต้องการเตรียมบุคคลที่มาลงคะแนนกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มพลีชีพ
พลีชีพคือลงให้คนอื่น
อ่า ดี เอส ไอ บอกต้องใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนเป็นพิเศษจึงเห็นควรรับเป็นคดีพิเศษโดยรับสอบสวนความผิดอาญาเอาไว้ดำเนินการ
อ๋อ
แล้วก็ตอบคำถามกกตว่าทำไมต้องรับเป็นคดีพิเศษเพราะกลุ่มขบวนการมีการวางแผนที่สลับซับซ้อนกระทำการอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบอีกจำนวนมากจำเป็นจะต้องใช้วิธีการรวบรวมหลักฐานเป็นพิเศษคือต้องไปตรวจสอบทั้งร่องรอยการติดต่อสื่อสารเส้นทางการเงินการจัดสถานที่ประชุมการวางแผนสถานที่พบปะติดต่อแล้วก็ไปพิสูจน์ทราบกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญด้านไอทีที่อยู่เบื้องหลังเข้ามาร่วมสนับสนุนพยานสำคัญอาจจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองพยานเพราะ กลัวอันตรายต่อชีวิตและร่างกาย คือบรรยายว่า เจอความผิดปกติอะไร
ค่ะ
และทำไมจะต้องให้ ดีเอสไอ สอบสวนในส่วนที่เป็นคดีอาญาก็แจ้งไปที่ประธานกกต.แบบนี้
เออ อุ้ยเราว่าสิ่งที่เขาแจ้งไปที่ประธานกกต.
หนักแล้ว
มันชัดมากเลยนะคุณผู้ชม
แต่นี่คือสิ่งที่ปรากฏในเอกสารครับ
มีทั้งหมดในเอกสารเลยนี่เราย่อมาให้
ต่อไปนี้คือสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏในเอกสาร
แซ่บกว่านี้อีกค่ะ
ข่าวค้นคนข่าวไปตรวจสอบมาเพิ่มเติม
ตรวจสอบมาให้นะคะเพราะว่าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นทีมสืบสวนมาค่ะคุณผู้ชมลงลึกไปยิ่งกว่าเอกสารสิ่งที่พบไล่เรียงเป็นข้อๆดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือมีข้อมูลการเข้าพักที่พักที่อยู่ที่โรงแรมอะค่ะที่เดียวกันหลายๆคนไปอยู่ที่เดียวกันมันผิดปกติมากเลยคือเขาจองมาล่วงหน้านะคะทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนกระบวนการจองก็มีคนที่รับในการจัดการด้วยสองคือมีข้อมูลการใช้โทรศัพท์เป็นกลุ่มก้อนในการเชื่อมโยงเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่ในเอกสารนะคะอันนี้คือมาจากทีมสืบนะบอกว่าการใช้โทรศัพท์เนี่ยเชื่อมโยงได้เลยใครถึงใครมีผู้ประสานงานซึ่งเกี่ยวข้องกับนักการเมืองใหญ่ด้วยค่ะและพรรคการเมืองใหญ่บางพรรคด้วยโยงไปเลยโยงถึงแล้วผู้ประสานงานเนี่ยมีการใช้โทรศัพท์โทรหาคนในองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคัดเลือกสวแล้วโทรเนี่ยโทรบ่อยบ่อยจนผิดปกติเลยมีการนัดพบปะกันล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนเลือกระหว่างการคัดเลือกแล้วก็ภายหลังคัดเลือกเรียบร้อยแล้วมีการนัดหมายเหมือนเลี้ยงฉลองด้วยอะค่ะคือเขาไปเลี้ยงกันน่ะสถานที่แห่งหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกับนักการเมืองใหญ่แล้วก็พรรคการเมืองใหญ่ซึ่งรายชื่อที่ไปร่วมงานก็ตรงกับโพยฮั้วสวเป๊ะเลยต่อมาหลังจากได้รับการรับรองจากกกต.อาจได้เป็นสวแล้วนะปรากฏว่าสวตามรายชื่อที่ปรากฏอยู่ในโพยนั้นน่ะมีการกระจายกันไปรับตำแหน่งเป็นประธานมั่งกรรมาธิการคณะต่างๆมั่งมีการลงมติกันแบบสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันอย่างผิดสังเกต เนี่ยข้อมูลมันไปไกลมากคุณผู้ชมมีรายงานนะคะว่าคณะกรรมการคดีพิเศษหรือว่ากคผที่จะประชุมกันนะมีกรรมการหลายคนถูกผู้ยิ่งใหญ่ในวงการเมืองโทรหาแล้วค่ะ มีคนโทรมาแล้วในลักษณะคือการโทรล็อบบี้เลยล็อบบี้ไม่ให้กรรมการลงมติรับเป็นคดีพิเศษบางรายเนี่ยคือเขาถูกขอแบบขอตรงๆเลยอ่ะขณะที่บางรายก็มีข้อมูลว่าถูกขู่ขู่อ้อมๆโน้มน้าวไม่ให้รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษนี่ไงลองดูนะหน้าหน้าตาแต่ละท่านคือมีหลายคนนะคะ
ครับ คนที่อยู่ในคณะกรรมการคดีพิเศษดูแผนผังนะครับ
อ่า
คุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานกรรมการ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรองประธานกรรมการนอกจากนั้นก็จะมีปลัดกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงพาณิชย์อัยการสูงสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเจ้ากรมพระธรรมนูญผู้ว่าแบงค์ชาตินายกสภาทนายความคนเหล่านี้จะเป็นกรรมการโดยตำแหน่งครับแล้วก็จะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการเงินการธนาคารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศด้านกฎหมาย ด้าน การสอบสวนคดีอาญาด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินด้านการปราบปรามผู้มีอิทธิพล แล้วก็อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอสไอเป็นกรรมการและเป็นเลขานุการนะนี่คือหน้าตาของคณะกรรมการคดีพิเศษที่จะประชุมกันวันที่
อืม
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ยี่สิบสองท่าน ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมหมายถึงจำนวน
อืม
อ่าคือถ้า กลุ่มนี้ มีมติออกมาอย่างไรสมมุติว่าฟันออกมาก็อย่างที่เราไล่ไปเห็นไทม์ไลน์
ค่ะ อืม
ช่วงค่ำที่เขาจะมีดินเนอร์กันเนี่ย มันจะเกิด
เอ้ย
บรรยากาศไม่ค่อยดีหรือไม่
ปัจจัยที่จะชี้ขาดนะคะว่าคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยจะรับเป็นคดีพิเศษไหมสำหรับเรื่องของโพยฮั้วสวเนี่ย ดี เอส ไอ จะได้เดินหน้าสืบสวนสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามความผิดที่พบจะได้ทำต่อไปหรือเปล่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะคือกฎหมายเนี่ยให้อำนาจ ดี เอส ไอ หรือว่าให้อำนาจกกต.ทำคดีทุจริตเลือกสวกันแน่ keyword มันอยู่ตรงนี้นี่เองพอไปถามนะคะเจ้ากระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านกำกับดูแล ดี เอส ไอ ใช่ไหมในมุมมองของท่านเนี่ยท่านตอบแบบนี้บอกว่ากกตเนี่ยมีอำนาจเต็มในการตรวจสอบการกระทำผิดเกี่ยวกับกระบวนการเลือกสวก็เป็นไปตามพรบการได้มาซึ่งสวแต่มีแต่ด้วยนะแต่ก็จำกัดเฉพาะความผิดเกี่ยวกับการคัดเลือกเท่านั้นนะไม่ว่าจะทุจริตจ่ายเงินล็อกเป้าทำโพยหรือตัวเองไม่มีคุณสมบัติแต่มาลงสมัครอยู่ตรงนี้คือส่วนของกกตนะแต่ความผิดที่เป็นความผิดอาญาค่ะอังยีความผิดทางความมั่นคงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกหรือจะเป็นความผิดฐานฟอกเงินอันนี้เนี่ย ดี เอส ไอ แน่นอนท่านใช้คำว่าแน่นอนค่ะล่าสุดเนี่ยมีข้อโต้แย้งเรื่องนี้คือยกพรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งมาตรา สี่สิบเก้า เอามายืนยันอำนาจของกกต.บอกว่ากกต.เนี่ยอำนาจเต็มนะในการสืบสวนสอบสวนการกระทำความผิดเกี่ยวกับกระบวนการคัดเลือกสวทั้งหมดทุกฐานความผิดเลยยกเว้นว่ากกต.เนี่ยจะมอบหมายให้องค์กรผู้บังคับใช้กฎหมายองค์กรอื่นดำเนินการมีการยกมาตรา สี่สิบเก้า นี้มายืนยันว่าต้องเป็นของกกต.เท่านั้นมันจะอารมณ์คล้ายๆกับปปช.ค่ะที่รับไต่สวนคดีบิ๊กโจ๊กอ่ะโดยพนักงานสอบสวนของตำรวจเนี่ยก็ต้องส่งสำนวนให้อะไรคล้ายๆอย่างนั้นลองกางดูสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมพรบกกต.มาตรา สี่สิบเก้า เขาบัญญัติไว้ว่ายังไงบ้าง เมื่อความปรากฏต่อคณะกรรมการก็หมายถึงกกต.นะว่าหน่วยงานของรัฐหรือพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองไว้พิจารณาและคณะกรรมการเห็นว่าเป็นการสมควรที่คณะกรรมการจะดำเนินการเองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ให้คณะกรรมการมีหนังสือแจ้งให้หน่วยงานของรัฐหรือพนักงานสอบสวนนั้นโอนเรื่องหรือส่งสำนวนการสอบสวนเกี่ยวกับการกระทำความผิดนั้นมาให้คณะกรรมการเพื่อดำเนินการต่อไปในกรณีเช่นนี้ให้หน่วยงานของรัฐหรือพนักงานสอบสวนโอนเรื่องหรือส่งสำนวนการสอบสวนในส่วนที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองมาให้คณะกรรมการภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งดังกล่าวก็เลยมีการตีความไงคะว่าอ่ะนี่ไงกกต.เนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจเลือกนะว่าท่านจะรับคดีมาทำเองหรือว่าจะโอนให้หน่วยงานไหนทำรวมถึง ดี เอส ไอ ด้วยมันอยู่ที่กกต.หรือเปล่า แล้วก็จะว่าไปหนังสือรายงานผลการสืบสวนที่ ดี เอส ไอ ส่งถึงกกต.ที่ลงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ คือตอนท้ายเนี่ยสแกนดูนะ มีการสอบถามกกต.ว่าประสงค์จะรับเรื่องนี้ไว้ดำเนินการสอบสวนเองด้วยไหม เนี่ยคือข้อความท้ายหนังสือจะเขียนแบบนี้ค่ะ บอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษขอความอนุเคราะห์ให้กกต.ได้กรุณาแจ้งยืนยันมาหน่อย ยืนยันมาที่ ดี เอส ไอ หน่อยภายในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ว่ามีความผิดทางอาญาใดบ้างที่กกต.เนี่ยประสงค์จะรับเอาไว้สอบสวนเอง และความผิดอาญาใดบ้างที่กกต.ท่านประสงค์จะให้ ดี เอส ไอ เป็นคนดำเนินการสืบสอบสวน หรือกกต.จะรับสอบสวนเองในการกระทำความผิดทางอาญาทุกข้อกล่าวหา ทุกฉบับกฎหมาย หรือประสงค์จะให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้ดำเนินการ ก็อารมณ์ว่า ดี เอส ไอ ถามนะว่าท่านจะทำเองหมดเลย หรือจะให้เราทำบ้างหน่อยนึง และคณะกรรมการกกต.ก็ส่งหนังสือตอบ ดี เอส ไอ ด้วยค่ะคุณผู้ชม ตอบมาแล้วลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ตอบว่ายังไม่ได้เสนอกกต.ชุดใหญ่พิจารณาเรื่องนี้ จึงยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นปลายทางณวันนี้นะ คือรอลุ้นว่า ดี เอส ไอ เนี่ยจะเชื่อตามที่พันตำรวจเอกทวี แล้วก็รับเป็นคดีพิเศษโดยที่ไม่ต้องรอกกต.ชี้ขาดหรือเปล่า หรือจะต้องเลื่อนการพิจารณาออกไปเพื่อมาดูท่าทีของกกต.ก่อนว่าเอาไง
แสดงว่า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็ยังออกได้สองหน้า
อ่ายังไม่แน่
ขึ้นอยู่กับการตีความว่าเอ๊ะต้องรอท่าทีกกต.ไหม
ค่ะ
หรือคณะกรรมการที่คุณภูมิธรรมเป็นประธานรองประธานคือพันตำรวจเอกทวี จะฟันไปเลยว่าจะรับเป็นคดีพิเศษก็ต้องไปตีความทางกฎหมายกันแต่ในแง่ของการต่อสู้การเผชิญหน้าทางการเมืองเกิดขึ้นอย่างดุเดือดแล้วครับสมาชิกวุฒิสภาช่วงนี้เนี่ยเขามีงานสัมมนาที่หัวหินแล้วก็เมื่อคืนนี้มีบรรยากาศการจัดปาร์ตี้นะเห็นว่ามีการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จับคู่เพื่อแลกของขวัญ buddy กันด้วยอ่ะ
มีบัดดี้ด้วยเหรอ
อ่าเหมือนสมัยเด็กๆเราเล่นกันหรือห้รือในออฟฟิศบางออฟฟิศตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมแบบนี้นะเพื่อ
โอ ยังเล่นอยู่ โตแล้วก็ยังเล่นค่ะ
เป็นการกระชับความสัมพันธ์ใช่ไหมแล้วก็มาเฉลย
เออ
buddy กันเอาวันสุดท้ายนะครับก็มีการร้องเพลงกันพอเข้าไปสัมมนากันที่หัวหินเขาก็ส่งหมายด่วนแจ้งสื่อมวลชนว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้จะมีแถลงข่าว
ค่ะ อา
แล้วก็เป็นไปตามคาดก็แถลงข่าวโต้เรื่องที่มีความพยายามจะ ไปตรวจสอบการได้มาซึ่งสวชุดนี้
ค่ะ
ว่าฮั้วกันหรือเปล่านะครับคนสำคัญทั้งนั้นเลยนะที่นั่งโต๊ะแถลงข่าวเช้าวันนี้ลองไล่ดูทีละคนเริ่มจากท่านประธานวุฒิสภาท่านประธานมงคลสุระสัจจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะถูกต้องเพราะอำนาจการสอบสวนอยู่ที่กกต.สวเนี่ยรับรองการทำหน้าที่มาหกเดือนก็ให้ความร่วมมือกับกกต.มาตลอดนะเข้ามาถูกต้องตามกฎระเบียบแต่อยู่ดีๆพอมันเกิดความขัดแย้งต่างๆเกิดมามีข่าวนี้ขึ้นมาตรวจสอบท่านยังคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอลองฟังประธานวุฒิสภาครับ
อืม
ขณะเดียวกันพวกเราเอง ซึ่งเป็นวุฒิสมาชิก เรา เข้ามาอย่างถูกต้อง ตามรัฐธรรมนูญ ตามเงื่อนไข ตามระเบียบที่กกต.กำหนดไว้ แล้วเราก็ได้ทำหน้าที่ของวุฒิสมาชิกอย่างตรงไปตรงมา ครับ ไม่ได้ไปฝักใฝ่ หรือไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใด นะครับแต่ขณะที่อยู่ดีๆท่ามกลางความ ขัดแย้งต่างๆขึ้นมาก็เกิดมีข่าวนี้ขึ้นมา พอมีข่าวนี้ขึ้นมาตรวจสอบ ตอนนี้ตรวจสอบไปแล้วนะครับเราก็คิดว่าเห็นมัน ไม่น่าจะเป็น เรื่องที่ถูก
อีกท่านหนึ่งพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรครับหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาบอกผมไม่เคยให้ร้ายใครแต่จากการให้ข่าวของรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยทำให้วุฒิสภาเสื่อมเสียความคิดที่มากล่าวหาว่าเป็นอาชญากรอ้างยี่ซ่องโจรเป็นข่าวที่เกินเลยความจริงไปมากอลองฟังท่านฉัตรวัฒน์ครับ
การดำเนินการต่างๆนะครับก็อยากจะขอไปยังทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่รับเรื่องดำเนินการไม่ว่าจะรับเรื่องร้องเรียนจากภาคเอกชนก็ตามหรือรับเรื่อง ร้องเรียน จากหน่วยงานใดๆนะครับก็ขอให้อยู่ในอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะอันนี้ผมไม่ได้เป็นการให้ร้ายนะครับก็ก็จากการเสนอของข่าวสื่อสารมวลชนเหมือนกันจากการสัมภาษณ์ให้ข่าวของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับดูท่านจะอาจจะให้ในลักษณะที่ทำให้ วุฒิสภาเรานะครับเกิดความเสื่อมเสียหรือเกิดความ เข้าใจผิดในสังคมได้นะครับประการนี้ก็เลยอยากจะมาขอความ ทำความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าวุฒิสมาชิกเรานั้นทุกคนเราได้มาโดยสุจริตและโปร่งใสเรามีการแข่งขันในการแนะนำตัวก็ดีอะไรก็ดีก็เป็นในรูปแบบที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับอันนี้ในความผิดที่จะกล่าวหาพวกเราไม่ว่าจะเป็นอาชญากรข้ามชาติคดีอ้างยี่ซ่องโจรผมมองว่ามันเป็นการให้ข่าวที่น่าจะเกิดเลยความจริงไปนะครับ
อีกสักคนหนึ่งครับพันตำรวจเอกกอบอัจนากิติครับบอกว่ากลุ่มกระบวนการพวกนี้กำลังสืบกำเริบกำลังสืบสานไปเรื่อยๆไม่ให้มีการใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยปกติ ต้องการจะทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายเป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญจะได้แก้รัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งสวกอบบอกว่าพวกนี้ต้องถูกดำเนินคดีจะจากกระบวนการอะไรก็ตามต้องถูกดำเนินคดีต้องไปตรวจสอบว่ามีองค์กรไหนอยู่เบื้องหลังทำอย่างไรให้มันเกิดความปั่นป่วนขึ้นมา
เราไม่อยากที่จะระบุ บุคคลนะครับแต่ที่ปรากฏตามสื่อในขณะนี้กลุ่มกระบวนการนี้เนี่ยมีการกำเริบเสบสารขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้มีการใช้อำนาจทางนิติบัญญัติได้อย่าง ปกติเรียบร้อยและบ้านเมืองก็จะเกิดความวุ่นวาย เป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญแล้วก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้กระบวนการนี้กลับมา การที่สวเข้ามาทำงานนี่เป็นการปลุกปั่นยุยงพี่น้องประชาชนเลย เรามาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับ อันนี้เป็นหน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญได้บอกไว้นะครับว่าองค์กรไหนทำอะไรบ้าง กกตคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยมีหน้าที่นะครับในการที่จะตรวจสอบการ เลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมสุจริตและเที่ยงธรรมส่วนคนที่มีหน้าที่ และก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองพวกนี้ต่างหากครับที่ต้องถูกดำเนินคดีครับ จะเป็นกระบวนการไม่ว่าจะมาจากอะไรก็ตามพวกนี้ต่างหากที่ต้องถูกดำเนินคดี ได้ถูกตรวจสอบว่ามาเป็นยังไง มากันยังไงมีองค์กรมีองค์กรมีองค์กรไหนมาอยู่เบื้องหลัง ทำยังไงให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นมา
โต้แย้งแบบดุเดือดเลยนะครับแล้วก็ท่านรองประธานวุฒิบิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ท่านก็บอกว่ากระบวนการนี้มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่น่าจะเชื่อมโยงกับการแก้รัฐธรรมนูญ
โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนี้สวก็คงจะใช้กระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันในการไปกล่าวโทษดำเนินคดีรวมถึงอาจจะลงชื่ออภิปรายทั่วไปกับเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องคือสว
ค่ะ
ก็มี
อืม
อำนาจอย่างหนึ่งคือการขอเปิดอภิปรายรัฐบาลได้เป็นการอภิปรายทั่วไปนะไม่ใช่การลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าไม่ไว้วางใจเนี่ยจะของสส
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สสก็อภิปรายทั่วไปไม่ลงมติได้สวได้อย่างเดียวคืออภิปรายทั่วไปเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามนี่ท่าทีดุเดือดมากจากทาง
ได้เหมือนกัน อืม ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภา
แต่เอาจริงๆนะคะกลุ่มสวสำรองที่เขาเป็นคนไปร้องเรื่องโพยฮั้วสวเขาก็ดุไม่แพ้กันเลยค่ะ
เดินหน้ากดดันต่อเนื่อง
วันนี้ก็เดินทางไปนะคะไปที่กกตนั่นแหละค่ะแล้วก็บอกว่ากกตคุณต้องรีบตอบสิที่ ดี เอส ไอ เขาถามมาว่าคุณจะเอายังไงอย่าเชื่องช้าดูป้ายสิคะอย่าเฉื่อยชาอย่าเชื่องช้ากกตตื่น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 ภาษีประชาชนนี่ระวังกล้วยเป็นพิษเขตกกต รุนแรงซะเหลือเกินนะคะอ่ะผู้นำทีมค่ะพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วนะคะอดีตผู้ช่วยผบตรเขาเป็นอดีตผู้สมัครสวเนี่ยแหละก็รวมตัวกับพลพรรคที่เขาชื่อว่าคณะสวเพื่อประชาชนมาเร่งรัดนะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยรีบแจ้งไปที่ ดี เอส ไอ ซะว่ามันจะยังไงนะคะเพราะว่าณตอนนี้คือไม่มั่นใจแล้วแหละว่าจะได้ดำเนินการตามกรอบเวลาหรือเปล่านะคะจะสามารถผดุงไว้ซึ่งความสุจริตเที่ยงธรรมได้อย่างแท้จริงหรือเปล่าเนี่ยผมสงสัยมากเลยลองฟังเสียงดูค่ะ
วันนี้พวกเราก็จึงมาถามดังๆนะถึงทางกกตและเลขากกตว่าเรื่องนี้ท่านดำเนินการ ไปอย่างไร นะครับเพราะว่าทาง ดี เอส ไอ ก็คงจะรออยู่ระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย ทาง ดี เอส ไอ เองเนี่ย ถึงแม้ว่าทางกกตจะแจ้งไม่แจ้งไงเขาก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการของ ดี เอส ไอ ต่อไปเนี่ยเขาก็คงจะนำเรื่องเข้า ไปขออนุมัติเป็นคดีพิเศษ คดีเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะที่จะต้องไปกล่าวหาว่า มีการ ทำทำให้การเลือกไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่อันนั้นเป็นหน้าที่กกต.ซึ่งจะต้องรีบดำเนินการเพราะว่าท่านเองดำเนินการมาสองร้อยกว่าวันแล้วหลังจากที่มีการเลือกเหลือเวลาอีกแค่ร้อยกว่าวันเพราะนั้นกกต.เองเนี่ย นะก็มีเวลาอีกแค่ร้อยกว่าวันที่จะทำเรื่องแล้วก็ทราบว่าเรื่องที่ค้างคาอยู่ในกกต.เนี่ยขณะนี้มีประมาณอยู่สามร้อยกว่าเรื่อง พวกเราก็หวั่นใจมากเลยว่ากกต.จะทำเสร็จหรือเปล่าหรือจะทำเสร็จแบบลวกๆ
ปิดท้ายความดุเดือดเรื่องนี้จากรัฐมนตรีทวีก็แล้วกันนะครับรัฐมนตรีทวีบอกว่าคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยมียี่สิบคนมาจากหลายองค์กรไม่มีใครที่จะสามารถล็อบบี้ได้แต่ท่านก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันมีมีที่ไหนล่ะคนอยู่กันคนต่างมุมของประเทศแล้วมารวมตัวกันเนี่ยคือสิ่งที่ท่านต้องตอบและรัฐมนตรีทวีก็บอกว่ายินดีเลยถ้าสวจะขอมาเปิด
ค่ะ อืม
อภิปรายทั่วไปตามกฎหมายเนี่ยนะครับเอาลองฟังรัฐมนตรีทวีครับ
ค่ะ
เราไม่มีเรื่องการเมืองเลย ไม่มี อะไรทั้งสิ้นแล้วก็จริงๆก็เป็นคนที่เคารพกันทั้งนั้นเพราะคณะกรรมการคดีพิเศษจะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งแต่ละคนก็ไม่มีใครจะล็อบบี้ได้ อันนี้ต้องถามพนักงานสอบสวนคือรัฐมนตรีจะไม่ไปก้าวก่ายการทำงานแต่ต้องขอให้อำนวยความยุติธรรมอย่าไปกลั่นแกล้งใครต้องให้พยานหลักฐานเป็นผู้กำหนด แล้วก็ในเรื่องลักษณะนี้มันละเอียดอ่อนแล้วก็ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันมีหมด คนอยู่ต่างถิ่นต่างที่คนละมุขของประเทศมารวมกันได้อย่างไรมานอนโรงแรมเดียวกันได้อย่างไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาก็ต้องมาตอบว่าทำไมคุณอยู่ที่นี่ต้องไปนอนที่นั่นซึ่งซึ่งหลักฐานบางส่วนเขาได้มาแล้วครับ
แต่การรับเรื่องครั้งนี้ก็ทำให้รองประธานวุฒิสภาท่านพลเอกเกรียงไกรก็บอกว่าอาจจะขออนุญาตเข้าชื่อเพื่อที่จะ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาด้วยครับท่าน
อ๋อยินดีเลยครับยินดีเลยแล้วก็คือมันก็มีเอกสิทธิ์
คำถามอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยคำไปถามว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆสวเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลไม่ได้นะครับได้แค่อภิปรายทั่วไป
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ท่านทวีก็บอกยินดีจะทางไหนก็พร้อมรับการตรวจสอบและมองเป็นแง่ดีว่า
เออ ถามอะไรมา ได้หมด
พอมันเป็นคดีสวก็จะได้มีโอกาสได้มาพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรมด้วยอ่ะเดี๋ยวรอผลการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษสัปดาห์หน้าเอาละครับพักกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ